สวัสดีจ้า ดงทองฟาร์มมาเยี่ยมคอกคุณตา เราเลี้ยงควายอยู่ข้างทาง ฮ่มมันสำสาใหญ่เป็นตาเย็นดีแท้ ลงมาคุยเล่นกับเราเนาะจ้า ว่าเราเลี้ยงไปมาจังใด เรากำลังเอาอันฟาง เอาเฟียงให้ควาย พ่อหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี
อัน เป็นจั่งใดจ้า พ่อเลี้ยงควายเนี่ย
เลี้ยงมันจังซี่แหล้วเนาะ แนวเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงว่าสิเลี้ยงขาย เลี้ยงมักเนาะ
เลี้ยงมัก เรามักจ้า
มักไหมเนาะ พอได้ขายก็ตาม แม่นขึ้นเขาให้เป็นแสนก็บ่ขาย เพิ่นไปหาเพิ่นได้ขาย
จ้า เราฮัก
เออ ให้ 30,000 ก็ขาย ให้แต่ขายอ่ะ สั่งอ่ะ เพิ่นเนี่ย
เราฮักควาย เออ เราเลี้ยงแล้วเรามีความสุข
ซื้อมา 60,000 ขายสี่เท่าแล้ว
<laughs>
ขันตัวใดสั่งอ่ะ
เรามีความสุขกับเลี้ยงควาย ตัวใดเราฮัก เราให้เป็นแสนเราก็บ่ขาย เราว่า อยู่กับงัวกับควายมีความสุข ผู้เฒ่าก็แข็งแรง
เขาสร้างเงินให้บ่เอาแล้ว บัดมาขาย 50,000 ตัวเนาะ
<laughs> อีแม่ไปไสบุเนี่ยพ่อ
เขาอยู่ในบ้าน
แม่เราก็มันเกี่ยวหญ้าให้ควาย ผู้เฒ่ามีความสุขกับเลี้ยงควาย
ไปประชุมผู้ปกครองโรงเรียนแก่งข้อวิทย์พุ่นกับหลาน
โอ้
แล้วเขาบอกมา
ควายผู้เราก็งามงาม พ่อพันธุ์เราอะ เราได้มาจั่งใดบู โตบักใหญ่บักงามเลยจ้ะ
เขามาขายให้เลยเนาะ
แข้งขาก็ใหญ่ โตใหญ่
2 ปีกว่าบ่ทันพอ 3 เด้เนี่ย
2 ปีกว่าบ่ทันพอ 3 ซั่น
ให้ซ้ำตั้ง
โตบักใหญ่เจินเทินเลย แล้วว่าถ้ามีคนมาให้ 50,000 เราก็ขายแล้วว่า ผู้ใหญ่เจินเทินเลย
บ่ได้ไปทับยากแล้ว มันเซิง มันขึ้นมา มันเซิงเองเลยเนาะ
แข้งขาใหญ่ หน้าเขาใหญ่จ้ะ ควายพ่อพันธุ์เราอะ ตัวใหญ่ ตัวงาม
สูง 145 46 เดี๋ยวนี้
146 แล้วอ่ะ เราบ่ได้ไปหาทับไสยาก เรามีพ่อพันธุ์เลี้ยง แต่ก่อนเราเลี้ยง เราว่า
โอ้ย ทับน้ำเสียเทื่อละพันสองพัน
ทับยากหลายแล้วว่า แต่ก่อนเราบ่ทันมีควายผู้ เราทับยาก จ้างทับหลอดหมอก็นานมา เราเลยหาควายผู้ เราบัดโอ้ ได้ควายผู้ใหญ่งามเจินเทินมาเป็นพ่อพันธุ์ เรากับ
เอาหลายบ่ไหวดอก ผู้เฒ่ายอมแล้ว มันจะได้ขายหนีดื้อ
เอาพอเราเลี้ยงไหวแล้วว่า เราฮักควาย เราก็อยู่กับควาย เราก็มีความสุข หม่องอยู่เราก็เย็นสบาย เบิ่งสิพาย่างเบิ่งจ้า ฮ่มหมากสำสาใหญ่ เป็นฮ่มสำสาใหญ่ คอกเราก็กว้างขวาง
แต่กี้งัวเต็มห้องห้องนะ ห้อง
แต่ก่อนเราเลี้ยงงัวเต็มคอกเลยจ้าเนี่ย แต่ก่อนเลี้ยงงัวเต็มคอกนี่เลยแล้วว่า บัดนี้เราเปลี่ยนมาเป็นควาย
กระแสควายมาแฮงละ
กระแสควายมาแฮง
เนาะ ขายไปสามแม่ แม่ลูกห้าตัวพอดี ก็เลยจ่งไว้เท่านี้
กินเฟียงดีดีควายเราก็เลย
โอ้ยเอาไว้ให้ย่ำขึ้นเนี่ยเดียว เสียงทุ่มอัดมาเนี่ยเสียตาตอกว่ะ เอาแต่มันลุก
ผู้ใหญ่งามงามจ้ะ หน้าเขาก็ใหญ่แข้งขาก็ใหญ่ควายหักแต่2 ปีนิดๆนึงเนี่ย สูง146แล้วแล้วว่า
เอาเขาไปเฮ็ด นั่นนี่ผู้ใดมันขาดไม่ต้องเทิง
เลี้ยงแล้วก็มีความสุขกับควายจ้าแล้วว่า เพิ่นมาให้เป็นแสนแล้วก็บ่ขายแล้วหักควายแล้ว <laughs> มีจักโตจ้าเนี่ยทั้งเบิดเนี่ย
ห้าโต
มีห้าตัว
ขายไปแล้วห้าแล้ว
เราขายออกแล้วห้ายังห้า พามาเยี่ยมชมคอก
ร้อยก็ได้
ฟาร์ม
มันหนาฝน อันนี้ก็กินแต่มือไปแก้ให้แก้มากินทุ่มอัดเนี่ยเพราะท่านกินดอก
กินเฟียงดีดีควายเราก็เลย เอาเฟียงให้กินบ้ามบ้ามบ้ามเลย
วันเป็นมาแก้มาให้พ่อ
มาเที่ยวมาชมมาเล่นน้ำเราแล้วก็เว้าดีดีเว้าสู่ฟังดีดี
นี่เรา
ประสบการณ์เลี้ยงควายเราแล้วก็เว้าสู่ฟัง
แต่ยาก็บ่ได้ย้ำเด้นี่ฮอดย้ำขึ้นมันกินเบิดเด้ มันสิเลี้ยงกินเบิดนั่นพุ่น มันสิยอเลย
หญ้าเนเปียเป็นลำเลยแล้วว่า
แต่ว่าย้ายมาเราย้ำอยู่นี่บ่ย้ำ
กินเบิดต้นกินเบิดลำแล้วว่า เลี้ยงง่ายควายเรา
แขวดีเนาะตัวผู้ใหญ่มันบ่ทันได้แขวโดนนะ
หักตั้งแต่2 ปีกว่าฟันน้ำนม ตัวบักใหญ่เรามีพอพันธุ์แล้วว่าสำบายหลายแต่ก่อนอันทับหลอดยากหลายติพ่อ
เอาหมอมามือจังนึงก็บ่อยากมามือจังนึงก็มากระทับพอติด
นี่ล่ะจ้าปัญหาใหญ่เลยล่ะ
วันนี้เอาฮอดโตมาเซ็งบ่ได้ แต่เฮ็ดซ้องไว้เป็นไหม
<laughs>
มื้อนั้นว่าไปเข้าซ้องบ้านโคกซาดวันน้ำไผซ้องกันหมอปลูกว่าน้ำแต่ยังแต่นิดติมานิดติ
มึงนิดดิ
เออว่าไปเข้าซ้องพุ่นว่าซั่นเอารถแก้ไปว่าซั่นไม่บ่ไปดอกว่า
<laughs>
ทับน้ำเสียแล้วบ่ได้ทับแล้วก็บ่ติดแล้วมันก็ตัวนั้นก็เลยขายเลย
ทับหลอดยากหลายติดยากหลายเราเลยตัดสินใจเอาควายผู้ใหญ่เลยจ้ะเราเลยตัดสินใจซื้อพ่อพันธุ์เลยเบิดปัญหาเลยติพ่อบัดเนี่ย
เออเบิดปัญหาเลย
สำบายแล้วว่า
ขึ้น
เกษตรกรเฮากันปัญหาใหญ่คือทับบ่ติดละจ้า
ยากขี้ข้านขี้ข้านอยู่น้ำหมอ
เราเว้าให้ฟังอะปัญหาเราเบิดเลยเพราะแต่ได้ควายผู้มา มาเยี่ยมชมเบิงควายเราจ้า
ยาขาพยายาบำรุงไว้
มาหา มาหาเยี่ยมชมคอกควายผู้เฒ่าเพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นก็
ฉีดยา
มีความรู้เว้าให้ฟังเนาะจ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณค่ะ